那今天记者会是由指挥官亲自主持，
วันที่สิบห้ามิถุนายนไต้หวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศหนึ่งร้อยสามสิบสองรายติดเชื้อจากต่างประเทศสามราย
另外还有我们的常务指挥官，还有我。呃，本土的病例一百三十多例，好，那境外移入的案例有三例。
แบ่งเป็นนครนิวไทเปหกสิบห้าราย กรุงไทเป ยี่สิบหก ราย เมียวลี่ สิบแปด ราย เทาหยวน สิบสอง ราย และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม แปด ราย หลังจากแจกจ่ายวัคซีน เอ ซี ที่ญี่ปุ่นบริจาคให้ หลายเมืองเริ่มฉีดวัคซีนแก่ผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า แปดสิบห้า ปี วันที่ สิบห้า มิถุนายน กรุงไทเปฉีดที่ซงซานคัลเชอรัลพาร์ค มีผู้คนมารับวัคซีนจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ หลังจากฉีดแล้วพักสังเกตอาการ สิบห้า นาที
来来就是按呢顺顺直直入来，拢无无无排著。袂啦，欲天天会安排。
กรุงไทเปจัดให้บริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล ยี่สิบแปด แห่ง คลินิก หนึ่งร้อยสามสิบห้า แห่ง และคลินิกการแพทย์ร่วม สิบสอง แห่ง สำหรับผู้สูงอายุโดยจัดสรรให้ตามลำดับ วันที่ สิบห้า ที่เกาสงมีผู้สูงอายุ แปดสิบเจ็ด ปีขึ้นไป สามหมื่นหนึ่งพัน คนเข้ารับวัคซีน เทศบาลเกาสงใช้วิธีการฉีดวัคซีนตามแบบเมืองอูมิของญี่ปุ่น ให้ผู้สูงอายุนั่งบนรถเข็นเป็นแถว เพื่อให้เลื่อนเคลื่อนย้ายได้ นอกจากจะช่วยเว้นระยะห่างจากกันแล้ว ยังทำให้ฉีดได้เร็วขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนใน หนึ่ง ชั่วโมง คาดว่าจะฉีดครบภายใน สาม วันวันที่ สิบ มิถุนายน วัคซีน เอ็ม วี ซี ที่ไต้หวันผลิตเอง ได้ประกาศผลการทดสอบระยะที่สอง และได้ยื่นเรื่องขออนุญาตใช้ฉุกเฉิน อี ยู เอ ต่อกระทรวงสาธารณสุขไต้หวันแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของฟิลิปปินส์ได้มีหนังสือถึงไต้หวัน แสดงท่าทีว่ายินดีรับรองผลการอนุมัติ อี ยู เอ ของไต้หวัน สามารถฉีดในฟิลิปปินส์ได้โดยไม่ต้องผ่านการทดสอบระยะที่สาม
国产疫苗的部分，他们两家公司都有个别去找寻在国外啊合作试验的这个国家了哈。那呃，其他的国家是不是有申请啊？比照台湾的 E U A 的方式，这个我们啊会请食药署再做一个了解一下。
มีรายงานว่าอย่างน้อย ห้า ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงเวียดนาม Indonesia ไทย และมาเลเซีย เจรจาสั่งซื้อวัคซีนที่ผลิตในไต้หวัน
啊，这
บริษัท เอ็ม วี ซีคาดว่าสาเหตุที่ประเทศเหล่านี้
就疫情的报告里面有跟。
มาเจรจาซื้อกับไต้หวัน เพราะจำนวนวัคซีนจากผู้ผลิตรายใหญ่ที่ได้รับมาไม่เพียงพอต่อความต้องการ รวมถึงความยากลำบากในการขนส่งสารกัมมันตภาพรังสีรั่วไหลจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไถซัน ในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ตามรายงานของ ซี เอ็น เอ็น หลังบริษัทฟรามาโทมของฝรั่งเศสซึ่งถือหุ้นด้วย แจ้งเตือนเรื่องภัยของรังสีอย่างเร่งด่วน แหล่งข่าวเปิดเผยว่าบริษัทฟรามาโทมติดต่อกับกระทรวงพลังงานสหรัฐเป็นครั้งแรกเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม เพื่อแจ้งถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ล่าสุดวันที่ สาม ที่ผ่านมาได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ของสหรัฐทราบว่าเครื่องปฏิกรณ์กำลังรั่วไหล และขอความช่วยเหลือในการปฏิบัติงานเพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไทซันได้ออกแถลงการณ์บนเว็บไซต์ว่าเครื่องปฏิกรณ์ทั้งสองเครื่องอยู่ภายใต้ข้อกำหนดด้านความปลอดภัย และค่าชี้วัดด้านสิ่งแวดล้อมนั้นยังอยู่ในค่าปกติ อย่างไรก็ตามกระทรวงพลังงานสหรัฐยังไม่แสดงทีท่าใดๆต่อการขอความช่วยเหลือของบริษัทฝรั่งเศส โดยรัฐบาลจีนได้ปรับเพดานการปล่อยก๊าซออกมาให้สูงขึ้น ทำให้ไม่ต้องปิดเครื่องก็สามารถปล่อยก๊าซออกมาได้อย่างปลอดภัย ส่วนสหรัฐยังไม่มีการแสดงความคิดเห็นใดๆในเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีจอห์นสันประกาศในวันที่ สิบสี่ ว่าต้องเลื่อนคลายล็อกดาวน์ในอังกฤษเป็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งหมายความว่าไนท์คลับจะยังเปิดไม่ได้ และจำกัดจำนวนคนร่วมงานเลี้ยงมงคลสมรสไม่เกิน สามสิบ คนเท่านั้น สองในสามของประชากรในประเทศอังกฤษได้รับวัคซีน หนึ่ง โดส และเกือบครึ่งได้รับวัคซีนแล้ว สอง โดส และเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นครั้งแรกที่มีสถิติการเสียชีวิตเป็นศูนย์ แต่เมื่อเร็วๆนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อวันเดียวถึง เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย มากกว่าสัปดาห์ก่อนหน้าถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อไวรัสเดลต้า รายงานวิจัยล่าสุดชี้ว่ามีชาวอังกฤษ สี่สิบสอง คนที่เสียชีวิตจากโควิดสายพันธุ์เดลต้า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับวัคซีนแล้ว สอง โดส รายงานนี้ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีน รวมถึงอาจกลายเป็นการระบาดระลอกที่สาม